เอ้ย <laughs> ข้าไม่กลัวหรอกอุ้ย ไม่ได้หรอกท่านี้แหละ จบกันแล้วล่ะ ตายซะ โอ้ บ้าเอ้ยเฮียกดเว้ยลูกหลาน กดมวยเบิด เอา โอ้ย ตบผมแต่ครับตบสั่งสอนไปสิ หัวกลับมาเล่นกับว่ามีคนเลยเลยเอาได้เลย ฉันมาเพื่อคนเลยนะ ผมไปน้ำหากันอะไรวะมันจะอยู่ไหน เฮ้ย นั่นสินะ พวกแกนี่มาตายได้เวลา มันตีกันเฮ้ย เฮ้ยง่างโดนคนแน่ๆ แกคนสินะเฮ้ยอุ้ยเป็น เชิงยังวะตายซะ ตายซะ อันนี้ เอ้ย เข้ามาสิ ไปไหนล่ะ หือ เอาก็เอาหลายตา <laughs> โอ้ย ฮันแน่ฮันแน่ กูกดอะไรวะเนี่ย เอ้ยแปลกๆละเฮีย อะไรวะ นั่นแน่จบซะ บ้าเอ้ยเฮียกดเว้ยลูกหลาน กดมวยเบิด เอา โอ้ย ตบผมแต่ครับตบสั่งสอนไปสิ เอาละตายซะเอียงนี่โอ้โห
The blade sharp as ever.
โอ้ยบริเวณโดน มันเป็นทรงนี้ที่มัวซั่วไปตัวเหลง
Wait. Knows no mercy.
หมายตาย ตายซะ เอาบอดนี่หามเอ้ย เอาละ นี่น่าจะเป็นคนสินะ ไปใส่พอจะบอด คนหรือเปล่านะ เขาหรือเปล่านะ เอ้ยเก็บของ คนสินะ แกล่ะ เฮ้ย นั่นแน่ ยิงก็ถอย โอ้โห เธอก็แน่ให้ ถอยเกินไปแล้วแกล่ะ พูดโดด เดิบเปิงด้วยอะไรครับเนี่ย
Here they come.
ใครวะ มึงใครเนี่ยกูบอดติดแน่ๆเลยเฮีย ไปละ กลัวจังเลยเยอะ มากไปละ อะไรวะเนี่ย ในหัวคิดอย่างหนึ่งกดอย่างหนึ่ง บ้า โอ้โห ตบเก็บทิ้งเลย วัดเกินไป เก่งนะมึง เฮ้ย โอ้ย อะไรวะ ตีกันไปลูก บ้าอุ้ย อุ้ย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  แทกหน้า ตายซะ อ้าว มันเด่นยากจังว่าเกมหานี่ มาดิ มารับ อ้าวหนีหนี แป๊บหนึ่ง ยิงกูใช่ไหม
That's a hit.
นี่กกใหม่เหรอมึงกูหลบกูใหม่ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว กระแทกหน้าไป อุ้ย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 แข็งเทะ อุ้ยอุ้ยตายตาย
My blade knows no mercy.
ไปละ เกินไปนะ ไปละ เหี้ย โอ้ย
None left.
เอาอย่าบ่มีนี่ ชิบหายละ ชิหายแล้ว
Stay on guard.
อย่าไม่มี ฝากไว้ก่อนเถอะ ผมลิขิตบันดาลชักผ่าน เฮ้ยกำลังมันอยู่เลยนี่ เฮ้ย
Out of my way.
เอาละ แป๊บหนึ่งเก็บของก่อน ไม่ได้ดื่มเลือดหรอกนะ เข้ามา โดน โคตรอะไรวะ โอ้ นางเฉย มัวไปหมด
A blade must be kept sharp.
เฮ้ย ว่า กระแทกหน้า
Blade knows no mercy.
มาแล้ว ไม่รู้ มันใช้ยังไงวะ มาสิ มันหลบ เอ้ย ข้าไม่กลัวหรอกอุ้ย ไม่กลัว ก็แค่หลบนี่
They challenge me. Never end well.
โว้ย ทำมันเก่งเดียว หนีก็ว่าหนีถ้าไม่เก่งแล้วกัน โอ้ เหมือนกัน อ้าวตัวเดิมปะนะแกคือศัตรูของฉัน ครั้งก่อนหรือเปล่าล่ะฮือ ครั้งนี้เนาะฉันไม่ประมาทหรอกนะ ใช่ละ อ้าวหนี เว้ย ตามกูแค้น เอ๊ะอ่ะ มาดิ เอาคุณ ย่อทำเฟ้ย โอ้
I
เกือบตายยี่สิไปย่อ มั่วไปหมด
No one shall survive.
เอาบะแมน ชิ ไม่ใช่งั้นเหรอ ไปที่ล่างที่แค่นี้ไหม เม็ดไหลยี่สิก็ไปย่อ สวัสดีครับที่เขาใส่ทำไปตาย โอ้
Ah,
วดมั่วไปเบิด
immaculate once more.
มั่วสัวตัวเอง ผมลิขิตบันดาลชักผ่านเอ้ย <coughs> มาอีกแล้วเลย เอ้าถอดก่อน <laughs> เฮ้ย โอ้ยติด ไปไหนล่ะ แกจะไปไหน โอ้ ห่วย ห่วย แล้วก็เป็นกู
That is futile.
เก่งนักเลย ไอ้ยา ไอ้ยาตายซะ ดิ
Ah, immaculate once more.
ฉันจะไม่ประมาทสักนิดเลยตานี้น่ะ เหมาะ ไปไหนหืม ไปไหนล่ะ เอ้ามาถือแล้วกันน่ะ เอาโอ้ยพี่ เฮ้ยลายตายไปแล้วกูละ โอ้ย
Another come to face Moonbane's wrath.
ไอ้ยะ วะ หนีเก่งเนี่ย อือ
Sharp as hate once more.
อ้าวหาย เสียงอยู่นี่นี่วาอยู่ไหนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย เฮ้ย เข้ามา เออ เอออุ้ย แปลกๆแล้ว กลัวที่ไหน เออ มันจะตายมันหนูจะตายเลยนี่ ไม่ได้หรอกท่านี้แหละ จบกันแล้วล่ะ ตายซะ โอ้ เอ้า เออ <laughs> ฉันจะไม่ประมาทแกเลยนะ จะก็แตกให้เขา โอ้ยเรียนโดน อะไรวะ มั่วไปหมด พอกันที